ครับเป็นการตรวจสอบครั้งที่2ขอให้ ทหารใหม่ ตั้งใจในการตรวจสอบนะครับ พวกที่3หมวด3พวกที่3นะ หมวด2ได้พวกที่1
ในวันนี้เป็นการตรวจสอบและประเมินผลในวิชาทหารทั่วไป ขอให้ทหารใหม่ทุกคนตั้งใจ จดจำในสิ่งที่ครูฝึกได้สอนไป และตั้งใจในการตรวจสอบ
หมวด1 2 3ตอนนี้ชี้แจงเมื่อวานนะครับเอาเชิญผู้หมวดปฏิบัติได้
มีปัญหาบวมอยู่นี่เลย ถามตอบ19ข้อนะครับ ปกติจะถามตอบจะมี30ข้อถูกต้องไหม แต่ว่า วิชาถามทั่วไปมันจะมีแค่19ข้อนะครับในตอนที่1ในการถามตอบนะ ไม่ต้องตอบเป๊ะทุกคำก็ได้นะสำหรับจ่า มาเป็นกรรมการครั้งนี้ ขอให้เราเข้าใจก็พอเข้าใจไหม ถ้าใครไม่เข้าใจคำถามให้ขออนุญาตทวนคำถามได้รับทราบ ข้อหนึ่งไม่เกิน2 นาที
ผมพลทหารอุดรสาครผมที่รับการตรวจสอบแล้วครับ
ข้อที่หนึ่ง ถาม ให้ทหารปฏิบัติการเรียกชื่อวิทยุและโทรศัพท์
ตอบ TA 312/PT ครับ
อ้าว312/PT ถูกต้องปรบมือ ต่อไปตัวที่สอง
TA1/PT ครับ
อ้าว T1/PT ถูกต้องปรบมือ ตัวสุดท้าย
ผมพลทหารภูดลสาครขออนุญาตตอบ PRC 77ครับ
วิทยุ PRC 77ถูกต้องปรบมือ